คำสั่งเสียสุมาอี้ว่ากันว่าเมื่ออยู่ในอำนาจมีวาสนา กาลเวลามันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปรวดเร็วมากกว่าปกติตรงกันข้ามกับยามอยู่ในความทุกข์รำเค็ญ กาลเวลานั้นก็จะดูเหมือนว่าจะผ่านไปอย่างเชื่องช้าและยาวนานนักหนาสุมาอี้เมื่อสามารถล้มตระกูลโจและตระกูลแฮหัวซึ่งเป็นเครือข่ายญาติของโจโฉที่มีอยู่เดิมได้แล้วก็ได้ครองอำนาจใหญ่ในวุยก๊กร่วมกับบุตรชายทั้งสองคือสุมาสูและสุมาเจียวพร้อมด้วยเครือญาติขุนนางของตนแต่เมื่อมีอำนาจมากสุมาอี้ก็ยิ่งคิดมากวิตกกังวลมากสุมาอี้เกรงว่าจะมีคนมาโค่นล้มอำนาจตนเมื่อเกียงอุยยกทัพมาตีวุยก๊กครั้งแรกสุมาอี้แค้นใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถยกทัพไปต้านทานทัพของจกก๊กได้เองเพราะต้องรักษาฐานกำลังอำนาจการเมืองการทหารไว้ในเมืองลกเอียงเสียก่อนในขณะที่วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วสุมาอี้เริ่มเข้าสู่ความชราความคิดความกังวลของสุมาอี้กลายเป็นความทุกข์ใจตรอมใจกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับในที่สุดสุมาอี้ก็ล้มป่วยเมื่อสุมาอี้ป่วยหนักรู้ตัวว่าตนเองใกล้จะตายจึงได้คิดตัวอักษรปริศนาเพื่อสั่งสอนสุมาสูและสุมาเจียวบุตรชายทั้งสองซึ่งปริศนาตัวอักษรที่สุมาอี้กล่าวถึงล้วนแล้วแต่เป็นหลักการปกครองบ้านเมืองการครองใจประชาชนและวิธีการวางตัวให้สมกับเป็นผู้บริหารบ้านเมืองเมื่อสุมาสูและสุมาเจียวได้เข้ามาเยี่ยมสุมาอี้สุมาอี้ก็ได้กล่าวกับบุตรทั้งสองว่าในการป่วยครั้งนี้เรารู้สึกว่าผิดปกติกว่าการป่วยในครั้งก่อนๆกำลังเรี่ยวแรงมีความอ่อนลงทุกวันกินไม่ได้นอนไม่หลับในกายคล้ายกับคลื่นในทะเลปั่นป่วนมิได้สงบบุตรทั้งสองเห็นสุมาอี้หน้าตาซูบซีดไร้เรี่ยวแรงแม้จะลุกนั่งก็ลำบากต่างก็รู้สึกสงสารแล้วจึงพูดปลอบใจว่าท่านพ่อป่วยเพียงเท่านี้จะวิตกไปใหญ่ในเมืองหลวงมีหมอผู้เชี่ยวชาญเป็นอันมากอีกไม่นานเมื่อได้ยาบำรุงเลือดปรับปรุงลมในกายร่างกายของท่านพ่อก็จะกลับมาเป็นปกติสุมาอี้ได้ยินลูกทั้งสองพูดปลอบใจก็พยักหน้าแต่กลับเบนไปกล่าวเรื่องใหม่ว่าอันตัวเรารับราชการในแผ่นดินวุยก๊กมาช้านานบัดนี้ก็มีตำแหน่งหน้าที่ยิ่งใหญ่กว่าผู้ใดในแผ่นดินแต่อำนาจวาสนาก็ไม่อาจคงอยู่คู่ฟ้าดินอายุขัยของเราร่วงวัยไป ความชรา ความเจ็บมาเยือนแล้ว ความตายก็ย่อมมาถึงในสักวันหนึ่ง ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ จากนั้นสุมาอี้จึงได้กล่าวสั่งสอนบุตรชายทั้งสองว่า ชาวนาปลูกข้าว มุ่งหวังจะมีข้าวกินไปตลอดปี พ่อค้า ค้าขาย ล้วนมุ่งหมายจะได้กำไร ทำให้กิจการเจริญเติบโต ข้าราชการ ขุนนาง ทำราชการด้วยหวังยศศักดิ์ความก้าวหน้า มีประโยชน์และอำนาจเป็นที่หมาย ส่วนเหล่าทหารนั้น เมื่อทำราชการก็หวังให้มีชื่อเสียงปรากฏไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ ว่าเป็นวีรชนของแผ่นดิน แต่ผู้ปกครองบริหารราชการบ้านเมืองนั้น ย่อมแตกต่างจากชาวนา พ่อค้า ข้าราชการ ขุนนางและเหล่าทหาร ผู้ปกครองบริหารแผ่นดิน จะมุ่งหวังปรารถนาเพียงมีข้าวปลากิน หวังกำไร หวังความก้าวหน้าในราชการ หรือปรารถนาจะมีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์นั้นมิได้ หากแต่ต้องตั้งความหวังเอาไว้ที่ความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมือง ทำให้บ้านเมืองมีความมั่นคง ให้เหล่าศัตรูภายนอกไม่กล้ามาย่ำยีรุกราน อีกทั้งโจรผู้ร้ายภายในก็ไม่กล้าออกมากำเริบ ทั้งยังต้องทำให้ราษฎรอยู่ดี กินดี มีความสุข ทำดังนี้สำเร็จ จึงจะถือได้ว่าได้บรรลุซึ่งภารกิจของยอดนักปกครอง สุมาอี้กล่าวต่อไปว่า เมื่อครั้งก่อนพ่อได้สั่งสอนพวกเจ้าว่าจะทำการใหญ่ต้องรู้จักฐานกำลังอำนาจของตนเอง การจะเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินได้นั้น ให้พึงรู้ว่าฐานกำลังอำนาจที่แท้นั้นอยู่ที่ประชาชน มีคำโบราณกล่าวไว้ว่า ประชาชนเหมือนหนึ่งน้ำ ผู้ปกครองเหมือนหนึ่งเรือ น้ำหนุนเรือให้ลอยได้ แต่น้ำก็จมเรือได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะครองใจอาณาประชาราษฎร นักปกครองจะต้องมีเมตตาธรรม ใส่ใจต่อทุกสุขความเป็นอยู่ การประกอบอาชีพของราษฎร และเป็นหนึ่งเดียวกับราษฎร เข้าไปช่วยประชาชน ให้ก้าวพ้นข้ามปัญหาที่มีอยู่ ส่วนข้าราชการขุนนางนั้น ถือเป็นแขนขาของผู้ปกครอง จะต้องทำหน้าที่อำนวยประโยชน์สุข ดูแลราษฎรให้ร่มเย็นเป็นสุข แต่หากเหล่าข้าราชการและขุนนาง ทำการข่มเหงเบียดเบียนราษฎร แขนขานั้นย่อมใช้มิได้ ต้องใช้ความเด็ดขาดจัดการแก้ไข สับเปลี่ยน กำจัดเสียให้สิ้น เมื่อได้ทำนุบำรุงราษฎรด้วยเมตตาธรรม ความยุติธรรม ด้วยคุณธรรมดังนี้แล้ว เหล่าปวงราษฎร์ย่อมอยู่ร่มเย็นเป็นสุข และกล่าวได้ว่า ฐานกำลังอำนาจของนักปกครองผู้นั้น ย่อมมั่นคง เป็นปึกแผ่นแน่นหนา ดุจดั่งผืนแผ่นดิน แต่ทว่าอำนาจรัฐนั้น หอมหวน เย้ายวน เป็นที่หมายปองของทุกคน เป็นเป้าหมายแห่งการช่วงชิง ยึดแย่งด้วยวิธีการต่างๆมากมาย ทั้งการใช้ปลายภูกัน ไปจนถึงการใช้ศาสตราวุธ ดังนั้น การรักษาและการใช้อำนาจ จึงเป็นองค์ประกอบสำคัญแห่งอำนาจ เมื่อช่วงชิงได้มาซึ่งอำนาจแล้ว ต้องทำการรักษาและใช้อำนาจนั้น ให้ก่อเกิดประโยชน์สุขแก่บ้านเมืองและราษฎร ทำให้อำนาจตกผลึก สั่งสมเป็นบารมีที่แท้จริง มั่นคงและยาวนาน จึงถือเป็นอำนาจที่สมบูรณ์ ในบ้านเมืองนั้นย่อมมีทั้งคนดีและคนชั่ว ย่อมมีทั้งผู้สนับสนุนและผู้คัดค้าน ดังนั้นในการรักษาอำนาจและการใช้อำนาจ จึงไม่อาจหลีกเลี่ยงการใช้ศาสตราวุธได้ การซ่องสุมกำลังทหารที่มีสมรรถนะสู้รบสูง มีศาสตราวุธที่พรักพร้อม จึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นในการรักษาและการใช้อำนาจรัฐ หากแม้นผู้ปกครองดูแคลนละเลยเรื่องนี้เมื่อใด อำนาจแม้ถึงจะมีอยู่ ก็จะถูกช่วงชิงบ่อนทำลายจนสูญสลายไปในที่สุด เมื่อพูดได้ถึงประโยคนี้ สุมาอี้ก็กระแอมไออย่างหนักอยู่พักใหญ่ ก่อนกล่าวสอนบุตรทั้งสองต่อไปว่า พวกเจ้าทั้งสองเมื่อเติบใหญ่ไปในวันหน้า ให้จำคำบิดาไว้ให้จงดี และต้องไม่ลืมว่าวันใดที่พวกเจ้ามีอำนาจวาสนาแล้ว เมื่อนั้นคนทั้งปวงจะหลั่งไหลมาพึ่งใบบุญเจ้า ดุจดั่งมหาสมุทร ซึ่งมีน้ำจากห้วยหนองคลองบึงทุกสารทิศหลั่งไหลมาสู่ ย่อมมีทั้งน้ำอันใสสะอาด สกปรก ขุ่นมัว และโสโครก ย่อมมีทั้งขยะและพืชน้ำต่างๆ จำจะต้องแยกแยะเลือกสรรให้จงดี และแสวงหาคัดเลือกคนดี มีฝีมือมาอยู่เคียงข้างกาย อย่าให้คนพาลสันดานหยาบชั่วช้า เข้าใกล้ตัว ขอให้พึงตระหนักว่า พระอาทิตย์และพระจันทร์อันมีฤทธิ์ทั่วสากลจักรวาลนั้น ก็ยังมีความมัวหมองได้ด้วย เมฆหมอกที่ห่อหุ้ม ผู้เรืองอำนาจวาสนาก็เช่นเดียวกัน ย่อมมัวหมอง หม่นมัว เสื่อมโทรมได้ ด้วยผู้คนแวดล้อมฉันนั้น จากนั้นสุมาสูและสุมาเจียวได้หันไปมองที่ผนังด้านปลายเท้าของสุมาอี้ เห็นภาพเขียนด้วยภูกันเป็นที่ประหลาด จึงถามสุมาอี้ว่า ภาพนี้ดูเหมือนเพิ่งเขียนขึ้นใหม่ๆ ไม่ทราบมีความหมายประการใด สุมาอี้จึงกล่าวว่า เรารู้ตัวดีว่าการป่วยครั้งนี้ยากที่จะหาย คงเหลือแต่เวลาจะช้าเร็วประการใดเท่านั้น จึงพยายามเขียนภาพนี้เพื่อให้พวกเจ้าสองคน จากนั้นสุมาอี้จึงได้ชี้ไปที่ภาพเขียนซึ่งแขวนอยู่บนผนังที่ปลายเท้า แล้วกล่าวอธิบายว่า ภาพที่เห็นนี้จะว่าเป็นภาพก็ใช่ จะว่าเป็นตัวอักษรก็ไม่เชิง และจะมีความหมายอันเป็นปริศนาอยู่ในภาพเขียนนั้นก็ว่าได้ ต่อมาสุมาอี้จึงถามสุมาสูและสุมาเจียวว่า พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ว่า ภาพภูกันเส้นตรงตั้งที่อยู่บนสุดภาพรูปสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลาง และภาพตัวอักษรรูปหัวใจที่อยู่ด้านล่างนั้นมีความหมายประการใด บุตรชายทั้งสองของสุมาอี้มองไปที่รูปบนแผ่นภาพแล้วกล่าวว่า แม้เป็นลายภูกันที่งามนัก แต่พลังในการเขียนนั้นอ่อนล้าอิดโรย ซึ่งภาพวาดนี้จะมีความหมายประการใดนั้นลูกไม่ทราบ สุมาอี้จึงชี้ไปยังตัวอักษรรูปหัวใจ ซึ่งอยู่ในภาพด้านล่างสุดแล้วกล่าวว่า ภาพรูปหัวใจก็คือภาพตัวอักษรว่าซิน ซึ่งแปลว่าหัวใจ ตรงกับความหมายตามภาพ คนทั้งปวงย่อมมีใจ จะดีเลวชั่วช้าหรือประเสริฐเลิศคน ก็อยู่ที่ใจ ชาวนา พ่อค้า ขุนนาง ข้าราชการ ทหารและนักปกครอง ล้วนย่อมต้องมีใจ แต่ความในใจหาได้เหมือนกันไม่ น้ำใจผู้ปกครองบ้านเมืองย่อมต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม คุณธรรม ยุติธรรม ใส่ใจทุกสุขของอาณาประชาราษฎร เหตุนี้การทั้งปวงที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจึงต้องถือเอาใจเป็นที่ตั้ง ทั้งใจเรา ใจเขา ต้องเข้าใจให้จงดี ใจเขาเป็นประการใด ก็มองที่ใจเราย่อมรู้ได้อย่างแจ่มแจ้ง เหตุนี้เราจึงวาดภาพอักษรตัวซิน หรือหัวใจไว้เป็นรากฐาน อันหัวใจของผู้ปกครองนั้นย่อมต้องมีความอดทนที่สูงส่งยิ่งกว่าผู้คนธรรมดา ถึงขนาดต้องสามารถกลืนกินเลือดของตนเองได้ ในหัวอกต้องกว้างใหญ่สามารถบรรจุเรือสำเภาสิบลำได้ เรื่องใหญ่น้อยต้องสามารถอัดไว้ในอกด้วยจิตใจอันหนักแน่นมั่นคง ตรองดูจนรู้เหตุการณ์ถ่องแท้แล้ว จึงแก้ไขทำการต่อไป ภาพหัวใจนี้เมื่อมีภาพกระบี่ปักไว้ ย่อมมีความหมายถึงความอดทน เหตุนี้เราจึงเขียนภาพอักษรเส้นตรงตั้งไว้ด้านบน เมื่อประกอบเข้ากับอักษรซินหรือหัวใจแล้วย่อมเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้พวกเจ้าต้องมีความอดทน อันคนเรานั้นอาจมีความรู้สติปัญญาความสามารถทัดเทียมกันได้ แต่ความอดทนนี่แหละที่ต่างกัน ทำให้คนเหนือคนและคนแตกต่างกับคน สำหรับภาพเส้นตรงตั้งนี้จะมองว่าเป็นภาพกระบี่ก็ได้ จะมองว่าเป็นหลักชัยหลักบ้านหลักเมืองก็ได้ จะมองว่าเป็นหลักอันเป็นศูนย์กลางของแผ่นดินก็ได้ จะหมายเอาว่าเป็นความซื่อตรงก็ได้ โดยในการปกครองบ้านเมืองนั้น ผู้ปกครองบ้านเมืองจะต้องมีความซื่อตรง ต้องมีความเที่ยงธรรม และต้องมีความเด็ดขาด เสาหลักที่เอนย่อมไม่อาจทานน้ำหนักได้ เสาที่ตรงต่างหากจึงจะรับน้ำหนักอันมากได้ ผู้ปกครองต้องทำตนให้เป็นหลักแก่บ้านเมืองและราษฎร ดุจดั่งพระอาทิตย์ที่เป็นหลักแห่งจักรวาล พระอาทิตย์โคจรโดยเที่ยงตรง วันเวลาฤดูกาลจึงเที่ยงตรง หากพระอาทิตย์วิปริตผันแปรไปแล้ว สรรพสิ่งก็จะวิปริต วิบัติ ดับสูญสิ้น และเส้นที่ตั้งตรงนี้ยังมีความหมายของกระบี่ที่คมกล้า สามารถตัดปัญหาให้สิ้นสูญ ไม่ปล่อยปัญหาการงานให้ค้างคา หมักหมมจนก่อให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นได้ โดยเรื่องการงานและปัญหานั้นต้องรีบจัดการแก้ไข แต่เรื่องน้ำใจคนต้องไม่วู่วามเร่งรัดจัดการ ส่วนภาพรูปสี่เหลี่ยมนี้หากเขียนเส้นขวางเป็นลำธาร เขียนภูเขาและอาคารไว้ภายใน ก็จะอ่านได้คำว่า กั๋ว แปลว่า ประเทศ ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินจะต้องสันทัดต่อการพัฒนาสร้างสรรค์ พัฒนาอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ภาพนี้หมายให้พวกเจ้าได้ตระหนักว่า แผ่นดินนี้กว้างใหญ่ไพศาล มีการงานพัฒนามากหลาย ที่ต้องทำเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และอยู่ดีกินดีของอาณาประชาราษฎร นับแต่นี้ไปเป็นหน้าที่ของพวกเจ้าแล้ว ที่จะต้องพัฒนาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้รุ่งเรือง นอกจากนี้ภาพสี่เหลี่ยมนี้เมื่อเอาภาพเส้นตั้งปักไว้ตรงกลาง ก็จะเป็นตัวอักษรอ่านว่าจง ซึ่งหมายความถึงศูนย์กลางคือ ศูนย์กลางแห่งอำนาจการปกครองสถานหนึ่ง ศูนย์กลางแห่งน้ำใจคนสถานหนึ่ง ศูนย์กลางแห่งความเจริญรุ่งเรืองอีกสถานหนึ่ง และความเป็นผู้มีน้ำใจสัตย์ซื่อ ซื่อตรงอีกสถานหนึ่ง การแสวงหาคนดีมีฝีมือมาช่วย การในวันหน้าจะต้องรำลึกถึงคำว่าจง คนเก่งมักไม่ค่อยกล้า คนกล้ามักไม่ค่อยเก่ง แต่คนทั้งเก่งทั้งกล้าก็ยังใช้ไม่ได้ หากไร้ซึ่งความซื่อตรง คนเช่นนี้ยากที่จะมองหาจากผู้คนที่เวียนมาหาพวกเจ้า เมื่อครั้งพระเจ้าฮั่นเกาจู่ หลิวปังก็ยังต้องออกไปเชิญเตียวเหลียงและฮั่นสินมาเป็นขุนนางคู่แผ่นดิน คู่พระบารมี จึงสามารถสถาปนาราชวงศ์ฮั่นได้สำเร็จ ส่วนโจโฉ เล่าปี่ และซุนกวน ก็ล้วนมุ่งแสวงหาคนดีมีฝีมือและซื่อสัตย์ จึงสามารถตั้งตัวขึ้นเป็นใหญ่ เล่าปี่นั้นสู้อุตส่าห์ถ่อมตัวไปคำนับขงเบ้งที่กระท่อมน้อยถึงสามครั้ง ครั้นได้ตัวขงเบ้งแล้วจึงสามารถเปลี่ยนฐานะตัวจากเชื้อพระวงศ์อนาถา กลายเป็นผู้ครองแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาล จนตกทอดมาถึงเล่าเสี้ยนในวันนี้ นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่พวกเจ้าต้องจดจำ อันตัวอักษรจงนี้เมื่อปักอยู่บนภาพรูปหัวใจ ก็จะเป็นตัวอักษรอ่านว่าจงซิน ซึ่งหมายความว่า น้ำใจที่ซื่อตรง การจะหวังให้คนทั้งหลายนับถือบูชาเลื่อมใส ก่อเป็นบารมีอันไพศาล ผู้ปกครองต้องมีน้ำใจที่ซื่อตรง รู้จักรักผู้อื่น ถึงแม้ว่าผู้นำคนนั้นจะมีความเฉลียวฉลาดสักปานใด แต่หากปราศจากน้ำใจซื่อตรงให้กับผู้อื่น รักผู้อื่นโดยสุจริตแล้ว ก็ไม่อาจที่จะรักษาดำรงไว้ ซึ่งความรักภักดีของผู้คนได้ นี่คือความหมายของภาพลายภูกันที่เราสู้ถอดสังขารฝืนเขียนไว้ เพื่อสั่งสอนพวกเจ้าจงจดจำคำเราไว้ อย่าได้ประมาท กล่าวจบแล้วบุตรทั้งสองจึงพยุงสุมาอี้ให้นอนราบลงกับเตียงแล้วนำผ้าห่มมาคลุม จากนั้นจึงคำนับลา ต่อมาอาการป่วยของสุมาอี้ก็ได้ทรุดหนักลงโดยลำดับคนในจวนของสุมาอี้เห็นอาการอยู่ในขั้นวิกฤตจึงให้คนไปแจ้งให้สุมาสูและสุมาเจียวทราบ สุมาสูและสุมาเจียวพอทราบความก็รีบรุดมาที่จวนเห็นสุมาอี้นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงนอนร่างกายผอมซูบเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกกระดิกตัวไม่ได้มีน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่พอรู้ว่าบุตรทั้งสองมาเยี่ยมสุมาอี้ก็ลืมตาขึ้นใบหน้าเปี่ยมด้วยรอยยิ้มแต่กลับพลิ้มตาลงและสิ้นใจในเวลานั้น สุมาสูและสุมาเจียวเห็นสุมาอี้ถึงแก่ความตายก็พากันร้องไห้โศกเศร้าอาลัยในการจากไปของสุมาอี้ จบตำนานจิ้งจอกเฒ่าสุมาอี้แห่งสามก๊กด้วยวัย เจ็ดสิบสอง ปี